สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าว BBC News ประจำวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 วันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการส่งเสริมศักยภาพด้านอาชีพในชุมชนกันครับโดยวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครได้นำทัพบุคลากรลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในโครงการเคหะชุมชนดินแดง 2 ไปติดตามรายละเอียดกันครับ กรุงเทพดินแดงวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 ณ โครงการเคหะชุมชนดินแดง 2 ลานกีฬาบริเวณแฟลต 51 ถึง 53 นางเบญจวรรณปกป้องผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งสำคัญเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพของผู้อยู่อาศัยในชุมชนโดยเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาการเคแห่งชาติกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและกรมการจัดหางาน ภายใต้การนำของนางเบญจวรรณปกป้องวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครได้ยกทัพทีมอาชีวะอาสาช่วยประชาชน มาออกบูธให้บริการและสาธิตทักษะอาชีพที่หลากหลายเพื่อสนับสนุนการสร้างอาชีพใหม่ลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือนให้กับผู้อยู่อาศัยในชุมชนโดยกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากประกอบด้วย บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ โดยคณะครูแผนกวิชาช่างยนต์ที่มาพร้อมเครื่องมือและให้คำแนะนำอย่างเชี่ยวชาญ
สวัสดีครับนะครับผมตัวแทนของวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครนะครับ แล้ววันนี้เราได้มาออก บูธนะครับสำหรับบริการประชาชนนะครับที่แฟลตดินแดงนะครับวันนี้ก็มีผู้คนนะครับประชาชนนะครับหลากหลายเลยนะครับวันนี้ยอดรับถ่ายน้ำเครื่องนะครับของในส่วนของ ช่างยนต์และยานยนต์สมัยใหม่เนี่ยนะครับได้มาออกบูธ นะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับประชาชนครับนะครับขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับว่าความรู้สึกในใจเนาะของประชาชนที่วิไลสารพัดช่างพระนครได้มาให้การเปลี่ยนถ่ายมาให้ การบริการวันนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ประทับใจฮะทีมงานของสารพัดช่างทำดีครับ บริการดีมากเลยครับ
รอบหน้ามาอีกไหมครับ
ถ้ามีมาก็มาใช้บริการต่อครับผม
บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนโดยคณะครูแผนกวิชาช่างไฟฟ้าช่วยซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ชำรุดให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง
ครับ วันนี้แผนกช่างไฟฟ้าแล้วก็แผนกช่างเล็กนะครับออกซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าจะเป็นวิทยุเอ่ยพัดลมเอ่ยไดร์เป่าผมหม้อหุงข้าวนะครับหรือว่าเครื่องเสียงแบบนี้นะครับเราก็ซ่อมได้ครับวันนี้คุณพี่เอาอะไรมาซ่อมครับ
เอาลำโพงมาซ่อมครับ
วันนี้เอาลำโพงมาซ่อม ตอนนี้คุณครูก็น่าจะทำใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คิดว่า มาซ่อมที่นี่ ได้ซ่อมแล้วสามารถใช้งานได้ หรือว่า ครูเขาแนะนำอะไรอย่างนี้ดีไหมฮะ
ครับบริการดีทุกอย่างครับผม ใช้งานได้ปกติครับ
ขอบพระคุณมากครับ
บริการซ่อมมุ้งลวดโดยคณะครูแผนกวิชาช่างเชื่อม ช่วยแก้ไขปัญหามุ้งลวดขาด สร้างสุขอนามัยที่ดีในครัวเรือน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรา ออกมาบริการ ซ่อมมุ้งลวดนะครับ ในชุมชนดินแดง2นะครับ วันนี้ผู้เข้ารับบริการนะครับ ที่นำมุ้งลวดแล้วก็บานประตูบานหน้าต่างนะครับ ส่วนหนึ่งที่เข้ามาก็คือเราจะ ความรู้สึกนะครับที่รับบริการนะครับ ที่ ครูผู้สอนหรือ ช่างทำมุ้งลวดที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ รู้สึกยังไงนะครับ ว่าที่เราออกมาแบบนี้อยากจะให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกต่อไปหรือจะให้ เพิ่มเติมในส่วนไหนบ้างครับผม
อยากให้มีต่อไปเพราะว่า อาจให้ช่วยเหลือประชาชน อีกด้านหนึ่งบริการดี take care ดีค่ะขอให้ทุกคนเชิญมาบริการรับบริการจาก
อาชีวะครับ
หน่ วยอาชีวะได้ค่ะ
อาชีวะช่วยประชาชนนะครับ ขอบคุณครับผม ครับ
สาธิตและสอนการทำอาหารสตรีทฟู้ดเมนู มิโซะผัดฉ่า โดยคณะครูจากแผนกวิชาอาหารและโภชนาการเผยเคล็ดลับความอร่อย และสอนเทคนิคการประกอบอาชีพ
หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ดินแดงนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้ข่าวมาจากไหนฮะที่ว่าเราจะมาสอนที่นี่
จากในของกลุ่มอสสค่ะเขาลงในกลุ่มอสสค่ะ
อ๋อ เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีมากเลยค่ะงานดีมาก
เหรอฮะ อ๋อแล้วก็วิไลสารพัดช่าง วันนี้เรามาไม่ใช่สอนแค่อาหารเดียว
ค่ะมีหลายอย่างมีทั้งพวกเครื่องยนต์อะไรอย่าง
มีทั้ง หลายอย่าง ครับครับ
เป็นความรู้ที่ดีค่ะ
เป็นความรู้ที่ดี
ถือว่าทำให้คนที่เขตดินแดงเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะคะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ว่าดีค่ะดีค่ะ
อันนี้ถือว่า
เราก็อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆ
โอเคแล้วอาจจะ
ค่ะ
แล้วครั้งนี้เราอาจจะครั้งต่อไปนี้อาจจะมีสอนพวกข้าวขาหมูข้าวมันไก่พวกอะไรต่างๆนะฮะ
อ๋อดีค่ะดีมากๆและน่าจะมีพวกขนมหวานด้วย
กับขนมหวานด้วยครับอาจจะมี
ค่ะใช่ใช่ใช่
ครับครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นบัวลอยอะไรก็ว่าไปอาจจะมีครับ
ดี ใช่ใช่ใช่ จริงอาจารย์ถูก
อนาคตข้างหน้า
ทำกิจกรรมเกี่ยวกับอาหารตรวจสุขภาพ และบูธนี้ก็คือบูธผัดชา ก็ถ้าใครสนใจก็ขอเชิญนะคะรสชาติอร่อย ของการเคหะ ขอเชิญนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ
เยี่ยม
สาธิตและสอนการทำขนมอบโดยคณะครูจากแผนกวิชาอาหารและโภชนาการเปิดโอกาส ให้ผู้สนใจได้เรียนรู้การทำขนมยอดนิยม
วันนี้เรียน
บอกจากครับ
ครับ ได้ความรู้อะไรไปบ้างครับวันนี้ ต้นครับ ความสุขที่คอนเสิร์ตครับรสชาติเป็นยังไงครับ หวานอร่อยครับ รับประทานได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ครับผม ครูสอนเทคนิคง่ายๆไปเราสามารถนำไปใช้ สร้างอาชีพได้ครับ
แล้วก็ขอนิดนึงเอาว่าคุกกี้อ่ะสูตรนี้อ่ะ คุกกี้สูตรนี้คนแก่ฟันไม่ดีไม่มีฟันแล้วก็เด็ก เล็กแบบทานสบายเพราะว่ามันไม่เจ็บเพราะบางคุกกี้ตัวนี้ เพราะรู้สึกว่าจะใส่ไอ้แผ่นอะไรข้าวโพดนี่ มันก็เลยทำให้ฟัน แล้วมันจะหอมมันจะนุ่ม อันคือมันจะแข็ง
ครูก็
ไม่แพ้ S&P
ครูก็ขอบคุณนักเรียนทุกท่านครับที่ตั้งใจเรียนครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
กิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนำร่อง 7 แห่งที่การเคแห่งชาติจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการณโครงการเคหะชุมชนดินแดง 2 ซึ่งมีนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีและนายดุลมนชัยวิวัฒน์บุรวงศ์ รองผู้ว่าการการเคแห่งชาติกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานความร่วมมือของทั้ง 4 หน่วยงานนี้มีเป้าหมายเพื่อประสานความร่วมมือส่งเสริม และสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพสร้างโอกาสการมีงานทำที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของผู้อยู่อาศัยในชุมชนของการเคหะแห่งชาติ ทั่วประเทศตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการลดความเหลื่อมล้ำและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน สำหรับข่าวสารอื่นๆ ที่น่าสนใจโปรดติดตาม BBC News ได้ที่ Facebook Fanpage วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร BBC News รายงาน